สวัสดีครับ ลูกค้าจะบอกว่าอย่างไร ถ้าเขาต้องการห่อของขวัญสินค้า ของขวัญเรียกว่า gift G I F T ออกเสียงให้ชัดด้วยนะครับ gift ส่วนห่อคือ wrap W R A P wrap ก็คงต้องใช้ gift wrap ล่ะครับ เช่น Could you gift wrap this for me, please? ช่วยกรุณาห่อของขวัญให้ผมหน่อยได้ไหมครับ Could you gift wrap this for me, please? หรือ Please gift wrap this for me. กรุณาห่อของขวัญให้ผมหน่อย Please gift wrap this for me. ถ้าคุณเป็นพนักงานและจะถามลูกค้าว่าจะให้ผมห่อของขวัญให้ไหม จะถามว่า Would you like me to gift wrap this for you? อีกครั้งหนึ่งครับ Would you like me to gift wrap this for you? หรืออาจจะถามอย่างนี้ก็ได้ครับ Would you like this gift wrapped? อีกครั้งหนึ่งครับ Would you like this gift wrapped? อย่างไรก็ตามอย่าลืมนะครับว่า gift wrap ในภาษาอังกฤษก็คือห่อของขวัญ